วิธีการรับเงินฟรีจากช่อง Money o n l i n ลนนะคะอันดับแรกนะคะให้เราเข้ามาที่แอปไลน์ของเราเสร็จแล้วให้เรามาตรงหน้าหลักตรงนี้หลังจากนั้นมาที่รูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวกเพื่อที่จะทำการค้นหาในการค้นหาเราจะทำการค้นหาผ่าน ID ID ที่ใช้ในการค้นหาก็คือ7 8 7 x q z h a 7 8 7 x q s e t a เสร็จแล้วทำการค้นหาได้เลยพอเราค้นหาเจอโปรไฟล์แบบนี้ให้เราทำการกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปพอเรากดเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวระบบจะมีการรายละเอียดบอกส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วดูไม่จบนะคะพอแอดเข้ามาเสร็จเรากดสติกเกอร์เข้าไปหรือพิมพ์ข้อความที่มันไม่เกี่ยวข้องกับโค้ดอ่างเปลา เดี๋ยวระบบจะบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อ่างเปาเพราะอะไรเนี่ยค่ะรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้1234อ่านตามนี้ได้เลยแล้วก็สามารถกลับไปแก้ไขได้ส่วนใครที่ดูคลิปจบแล้วใส่โค้ดอ่างเปาถูกใส่เวลาส่งตามเวลาที่นุชบอกในคลิปเดี๋ยวลิงก์อ่างเปาแบบนี้มันก็จะขึ้นเนี่ยค่ะ ลิงก์อ่างเปาแบบนี้มันก็จะขึ้นให้เรากดที่ลิงก์อ่างเปาเพื่อที่จะรับวอลเล็ตฟรีได้เลยส่วนวิธีการรับนะคะพอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นแบบนี้ให้ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เราใส่เบอร์วอลเล็ตของเราเข้าไปใส่ให้มันถูกนะคะเสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่างตรงนี้หลังจากนั้นระบบจะให้เราทําการเลือกซองหนึ่งอันเราก็กดเลือกซองเสร็จแล้วนะคะระบบจะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาท ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันระบบจะแจ้งนะคะว่าซองของขวัญแจกหมดแล้วตามนี้ส่วนใครที่มาช้าจริงๆแล้วข้องใจว่าเขาแจกจริงไหมเราสามารถเข้ามาเช็ครายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้นะคะในรายละเอียดด้านล่างตรงนี้เขาจะมีบอกนะคะว่า จำนวนคนที่ได้รับมีกี่คนแล้วชื่อคนที่ได้รับมีใครบ้างแล้วจำนวนเงินที่ได้รับมันตรงกับที่นุดประกาศในคลิปไหมเราสามารถเช็คได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเช็คได้นะคะก็เอาใจช่วยสําหรับคนที่ยังไม่เคยได้เลยนะสวัสดีค่ะขอตั๋ับสู่มาเนียลาย คลิปนี้มาแจากวอนเล็ตฟรีนะคะประจำวันที่7สิงหาคม2567วันนี้การแจกแอดไลน์ค่ะแอดไลน์เหมือนเดิมใครยังแอดไม่เป็นก็ขอความกร,รุณานะดูคลิปให้จบส่วนใครที่ยังรับไม่เป็นก็ในคลิปพี่มีบอกวิธีการรับไปแล้วนะคะถ้าอยากจะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ดูคลิปนะคะเพราะว่าถ้าไม่ดูคลิปเราจะไม่เข้าใจนะ วันนี้เวลาที่สามารถใส่โค้ดอ่งเปาเพื่อรับวอลเล็ตฟรีได้ก็คือ21นาฬิกา5นาทีส่วนโค้ดอ่งเปาหรือคีย์เวิร์ดประจำวันที่7สิงหาก็คือคำนี้นะคะคำว่าทะเลบอกไปหมดทุกอย่างแล้วก็ เอาใจช่วยสําหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วยใครที่พลาดในวันนี้ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไปคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเราจเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ